สถานที่มักจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเสมอค่ะ แต่ว่าคุณรู้ไหมว่ายังมีที่อยู่ที่หนึ่งที่ยังคงเอกลักษณ์ไว้มาอย่างยาวนานกว่า สองร้อย ปี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เมืองเก่าสงขลาค่ะ ซึ่งเป็นดินแดนอันรุ่งเรืองสู่มรดกโลกในณปัจจุบันค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ เมืองเก่าสงขลาตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
ย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ่อยาน อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ขึ้นชื่อว่าเป็นถนนสายวัฒนธรรม มีถนนที่สำคัญด้วยกันทั้งหมดสามสาย คือ ถนนนครนอก ถนนนครใน และถนนนางงาม ถนนทั้งสามสายนี้มีการถ่ายทอดเรื่องราวของชาวสงขลาที่มีประวัติความเป็นมามากกว่าถึงสองร้อยปี เริ่มกันที่ถนนนครนอก ถือเป็นถนนสายสำคัญ ว่ากันว่าในอดีตถนนเส้นนี้เป็นท่าเทียบเรือเพื่อการค้าขายและขนส่งสินค้าจากต่างประเทศ เนื่องจากถนนเส้นนี้เป็นถนนที่อยู่ติดกับฝั่งทะเลสาบ รู้ได้จากการมีโรงสีข้าวขนาดใหญ่ ซึ่งปัจจุบันที่แห่งนี้ได้ชื่อว่า ผับโห่หิ้น หรือที่ชาวสงขลาเรียกกันว่าโรงสีแดง ต่อมาได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้คนที่มาเยี่ยมชม ได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบัน บ้านนครใน จะเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งการอนุรักษ์เสริมสร้างคุณค่า บ้านนครใน เป็นบ้านไม้จีนแบบโบราณ และบ้านตึกสีขาว ภายในจะเป็นการจัดแสดงของเก่า การอนุรักษ์ของเก่าให้ผู้ที่มาท่องเที่ยวได้ชมกัน มาที่ถนนสายวัฒนธรรมเส้นสุดท้าย ถนนนางงาม เดิมชื่อว่าถนนเก้าห้อง หรือย่านเก้าห้อง ถนนเส้นนี้เกิดจากการตัดถนนเพื่อเป็นเส้นทางในการประกอบพิธีสมโภชเสาหลักเมือง มีสถานที่สำคัญคือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา ศาลเจ้าพ่อกวนอู ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวสงขลา และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยเชื้อสายจีน เราฟังเรื่องราวของถนนสามสายนี้กันจบแล้ว ต่อไปเรามาฟังประวัติความเป็นมาที่แท้จริงของย่านเมืองเก่าสงขลากันค่ะ
ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาย่านเมืองเก่าได้ไหมคะ
เออขอแนะนำตัวเองก่อนนะชีเจริญรัตนวิจิตรนะก็ เกิดอยู่ตรงนี้มาหกสิบกว่าปีแล้ว ก็ถ้าพูดถึงแล้วประวัติของเมืองมันเดิมทีอ่ะเมืองมันจะอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งเขาแดง แล้วก็ทีนี้ อายุแรกที่ตั้งที่ชื่อตั้งเมืองสงขลาครั้งแรกอ่ะ เป็นเพราะว่ามีเจ้าเมือง เข้ามาตั้งตัวเป็นกบฏก็ก็คือสุลต่านสุไลมาน ซึ่งก็หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ว่า เมืองสงขลาแต่แรกดั้งเดิมเลยอ่ะยุคแรกอ่ะอยู่ฝั่งสิงหนครหรือว่าฝั่งเขาแดงเนี่ย ซึ่งหลักฐานก็มีอยู่ป้อมปราการต่างๆที่ปรากฏอยู่ ตอนหลังนี่ในในช่วงแผ่นดินอยุธยารู้สึกว่าช่วงนั้นพอทาง ส่วนกลางซึ่งตรงกับในสมัยอยุธยาตอนปลายตอนนั้นก็เลย เลยสั่งให้มณฑล เมืองนครศรีธรรมราชซึ่งคุมหัวเมืองทางภาคใต้หมดอ่ะซึ่งตอนนั้นก็จะมีอยู่สามเมืองมีนครศรีธรรมราชปัตตานีและก็สงขลา อ่านครศรีธรรมราชนี่ถือว่าเป็นเป็นเมืองหลวงทางทางภาคใต้แต่ต้องส่งบรรณาการให้กับ สมัยยุคนั้นนะทีนี้ก็ เจ้าเมืองสุลต่านสุไลมานซึ่งมีเชื้อสายเป็นแขกมาลายูเนี่ย ก็ตั้งตัวปฏิปักษ์ต่อแผ่นดินสยามก็คือไม่ส่งเครื่องบรรณาการไป ทางส่วนกลางของกองทัพส่วนกลางก็เลยลงมาปราบ เสร็จแล้วเมืองก็ล้างไป ในก็ประมาณสัก ยุครสามรสี่ได้เนี่ยก็จะย้ายเมืองจากฝั่งนู้นมา มาอยู่ฝั่งบ่อยาง ซึ่งก็เป็น เป็นเมืองสงขลา จนบัดนี้ ทีนี้ รากเหง้าของเมืองเก่าสงขลานี่จริงๆแล้วมันมันต้องโยงทั้งสองเวอร์ชันเลยเวอร์ชันแรกเนี่ย มันจะอิงไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็เวอร์ชันที่สองนี่ก็ มาเกิดเป็นรูปร่างบ้านเมืองจนปัจจุบันนี้ก็ในรัชในในรัชกาลที่สี่ ซึ่งรัชกาลที่สี่ก็เสด็จมาประพาสแล้วก็ ทรงทรงคิดริเริ่มว่าเราจะไม่ไปไหนแล้วก็เลยสร้างเป็นเสาหลักเมืองซึ่งก็มีหลักฐานอยู่ โดยที่ ศาลเจ้าเมืองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนี้แหละนะแล้วก็ปักหมุดเอาไว้จนเกิดเป็น เมืองสงขลาขึ้นมาก็เรียกว่าเมืองสงขลาฝั่งบ่อยาง ทีนี้ฝั่งบ่อยางนี้ก็เดินทางมาเป็นตั้งแต่รัชกาลที่ที่ ไม่แน่ใจน่าน่าจะเป็นรูปร่างในรัชกาลที่สี่ ห้าแล้วก็มาหกเจ็ดแปดเก้าจนมาจนปัจจุบันนี้ซึ่งรวมแล้วก็ การเวลาได้ผ่านพ้นไป เมื่อผ่านพ้นไปยุคนั้นก็ก็พอมาสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ยกำแพงมันจะมีอยู่ก็ยุครัชกาลที่สี่นี่ก็จะสร้างกำแพงเมือง ซึ่งมันจะแยกออกว่าฝั่งที่อยู่นอกกำแพงเมืองนั้นน่ะก็จะเป็นบ้านประชาชนที่ที่อพยพมาจากฝั่งนู้น เสร็จแล้วก็ฝั่งที่อยู่ในในกำแพงเมืองเนี่ย ก็จะเป็นพวกข้าบดีหรือว่าพวกเจ้าเมืองอะไรเนี่ยต่างๆจนรัชกาลที่ห้าในยุคของรัชกาลที่ห้าหรือว่าปลายต้นรัชกาลที่หกน่ะมันเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งตอนนั้นกองกองทัพพันธมิตรหรือว่า ก็ก็ทำการสงครามเป็นตอนช่วงนั้นนะ พอช่วงที่สงครามช่วงนั้นเนี่ยมันมีญี่ปุ่นฝ่ายตอนนั้นก็เรียกว่าฝ่ายอักษะ ก็ต่อต้านฝ่ายพันธมิตรก็ญี่ปุ่นก็เลย ก็เลยเข้ามาทางเอเชียเนี่ยผ่านมาน่านน้ำเข้าอ่าวไทยแล้วก็ ยกพลขึ้นบกขึ้นในแนวของฝั่งตะวันออกหมดเลย ฝั่งตะวันออกชายหาดของของอ่าวไทยเนี่ยขึ้นหมดเลยโดยเฉพาะสงขลาเนี่ย มันมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นิดนึงว่าอาคารที่อยู่ด้านเหนือนครใน ซึ่งเป็นอาคารที่ทันสมัยในยุคปลายรัชกาลที่หกนะซึ่งเป็นอาคารคอนกรีต สามสี่ ชั้นซึ่งถือว่าสูงแล้ว มันก็กลายเป็นเป้าล่อเลยทีนี้เพราะว่าก่อนที่จะทิ้งบอมอ่ะ ก็มีการประกาศว่าให้ปิดไฟบ้านเรือนซึ่งหลักฐานในอาคารที่ที่ถูกทำลายนั้นน่ะ ปรากฏว่าไปดูภายในแล้ว มันมีการใช้ไฟฟ้าแล้ว ซึ่งมีไฟฟ้าแล้วผู้ที่ใช้ไฟฟ้าในยุคนั้นน่ะถือว่ามีอันจะกินเพราะมันยังมีผมรู้สึกว่ามาอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นร้านบัตรีเนี่ยเขาบัตรีไอ้ไอ้ตะเกียงกับป๋องใส่น้ำมันก๊าซก็เป็นการส่งออกฝั่งทางนู้นให้กับชนบทแล้วก็ในเมืองยัง ยังไม่มีการใช้ไฟฟ้ากันแพร่หลายเท่าไหร่นะ ก็ กลายเป็นว่าผมก็มาอยู่ในในในช่วงที่สงขลาเมืองเก่าผมกำลังเล่าว่าสงขลาแต่แรกนั้นอยู่ฝั่งนู้นในในปลายรัชกาลที่สี่แล้วก็พอมาฝั่งด้านนี้เป็นยุคของรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่สี่นั้นมาแล้วก็มาริเริ่มในในเรื่องเสาหลักเมืองส่วนรัชกาลที่ห้าเสด็จมาประพาส แล้วก็ดำริว่าให้รื้อกำแพงออก พอรื้อกำแพงออกก็ได้กลายมาเป็นเมืองก็เลยเกิดเป็นชื่อว่าถนนนครในนครนอก ส่วนที่จะมาเข้าจุดไข่แดงซึ่งเป็นย่านเมืองเก่าตรงเนี้ย เดิมทีมัน การค้าขายเนี่ยมันจะไปพ่วงกับเรื่องว่าสงขลาเป็นเมืองท่าเพราะฉะนั้นชาวจีนชาวฮอลันดาชาวโปรตุเกสอะไรจะจะเดินทางมาข้ามแหลมมาลายูต้องต้องต้องจินตนาการแผนที่ด้วยนะฝั่งตะวันออกเนี่ยฝั่งตะวันออกที่มาจากพวกแขกอาหรับอะไรมาเนี่ยก็จะเดินทางสู่อินเดียแล้วก็พม่าเข้าเข้าสู่อันดามันแล้วก็ อ้อมมาลายูมาแล้วก็มาเข้าอ่าวไทยแวะ แวะอ่าวไทยก่อนที่จะออกไปมหาสมุทรแปซิฟิกไปด้านญี่ปุ่นอะไรเนี่ยเขาก็แวะมาเขามาเจอทำเล location ซึ่ง ฝรั่งตอนนั้นก็ได้มาเจอสงขลาแล้วก็เลยเห็นประชากร ในสงขลาเนี่ยซึ่งก็แปลกว่ามีเชื้อมีสามเชื้อชาติอยู่มีมุสลิมมีจีนแล้วก็มีไทยพุทธซึ่งสามเชื้อชาติเนี้ยอยู่กันอย่างกลมเกลียวจึงเกิดอัตลักษณ์ขึ้นมาก็คือรสชาติของอาหารที่แพร่หลายซึ่งรสชาติของอาหารทางของเมืองสงขลาเนี่ยก็จะอิงไปทางมาลายูอิงไปทางไชนีสอิงมาทางไทยเพราะฉะนั้นสามส่วนนี้มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าชนสามชาติมาอยู่กันเนี่ยอย่างกลมเกลียวกันจึงฝรั่งจึงตั้งว่าซิงโกล่า นะอ่าซิงโกล่าซิงโกล่าการอยู่ประสานกลมเกลียวกันเสร็จแล้วก็นั่นคือสงขลาในอดีตที่เขาอยู่กันผมก็เกิดทันเห็นภาพอยู่ในอดีตเมื่อประมาณห้าสิบปีย้อนหลังไปในบรรยากาศ ของเมืองสงขลานี่ จะอยู่ในยุคของโรงหนังอยู่ซึ่งโรงหนังจะเป็นจุดที่คล้ายๆศูนย์การค้าแหละ เวลาช่วงนี้เนี่ยรุ่นแม่ของผมก็จะเตรียมตัวอาบน้ำปะแป้งนะจองและเรื่องนั้นฉันจะไม่ต้องดูทั้งๆเนี่ยโรงหนังยังไม่เปิดนะแต่ทุกคนเนี่ยคือเป็นเป็นแหล่งบันเทิงของคนยุคนั้นถ้าแหล่งบันเทิงของคนยุคใหม่ก็คือร้านคาเฟ่หรือไม่ก็ห้างศูนย์การค้าอะไรนะแต่รุ่นแม่ผมนี่จะผัดแป้งเตรียมกินข้าวกินแล้วแล้วฝ่ายผู้ชายก็แต่งรอแล้วอ่าก็ก็ถามว่ายุคยุคเก่านั้นเป็นยังไงเมืองสงขลานะยุคเก่าเมืองสงขลานั้นเอ่อไม่เคยหลับไหลในยุคของแม่ไม่เคยหลับไหลรู้สึกว่าจะอยู่กันอบอุ่นแล้วก็รถลาก็น้อยผู้คนก็จะออกมานั่งนอกบ้านกันดูแล้วมันอบอุ่นกันแต่พอยุคมันเปลี่ยนมาเป็นสงสงขลาเมืองเก่ายุคหลังเนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนยุคทุกถ่ายพวกนักธุรกิจหรือว่าเถ้าแก่คนใหม่ๆเด็กหนุ่มๆก็มา innovate ร้านต่างๆเพราะว่าเอ่อเอ่อสงขลายุคหลังนี่เรามาปรับฝุ่นใหม่โดยการที่ว่าใส่สีสันเข้าไปโครงการแรกก็คือ street art ซึ่ง เธอทั้งหลายมาสัมภาษณ์ครั้งนี้ถูกต้องแล้วไม่ต้องรอก็ <coughs> อัดสดไปเลยถูกต้องแล้วเพราะคนที่สัมภาษณ์ของเธอก็อยู่เบื้องหลังของการทำ street art ซึ่งก่อนที่ผมจะลงไปทำ street นั้นผมก็ต้องไปดูข้อมูลนะว่าจะนำเสนอเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับเมืองบ้างเมื่อเราไปค้นคว้าหาข้อมูลมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเวลาคนเขามาเล่นกับรูปเขาบางคนเขาก็รับได้บางคนเขาก็ต้องถามว่าไอ้รูปนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ บรรยากาศ street art ก็เริ่มขึ้นมาในยุคหลังตั้งแต่จุด street art นั่นแหละ มันก็บ่งบอกแล้วว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้แตกต่างยังไงยุคนี้รถลามันเยอะทุกคนก็ใช้ความรวดเร็วเพื่อย่อส่วนลงมาก็กลายเป็นว่าเราจะไม่เห็นบรรยากาศเก่าๆแล้ว แต่ถามว่ารุ่นผมอยากจะให้มันอยู่แบบเหมือนคล้าย รุ่นก่อนนะมีทางเดียวต้องมีการจัดการเรื่องของรถเพราะยุคของผมนี่มีคนมานั่งหน้าบ้านหมดก็แสดงว่ารถมันน้อยใช่ไหมแล้วรถมันวิ่งสวนกันได้มันไม่มีวันเวย์มันมาทางนู้นก็ได้ทางนี้ก็ได้รถมันน้อยแต่พอรถมันเยอะแล้วทุกคนต้องไปทางเดียวหมดแล้วตอนหลังมาจัดสลับในเรื่องของการจราจรว่าวันนี้ขี้วันนี้คู่ซึ่งก็เริ่มเป็นปัญหาของสังคมเมืองแล้วถามว่าเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้เป็นยังไงผมว่าเมื่อก่อนดีกว่า ถ้าจะบอกว่าเอาแค่เมืองเก่าสงขลานะอยากได้บรรยากาศเก่า แค่เราใส่ความ สีสันเข้าไปก็คือเอา street art เข้าไปอยู่ร่วมกับยุคเก่าแล้ว จบ
ขอขอบคุณคุณลุงเจริญรัตนวิจิตรค่ะ ที่ให้ความร่วมมือในการสัมภาษณ์ของพวกเราในครั้งนี้ คุณลุงรับเปิดสอนศิลปะนะคะ ร้านของคุณลุงตั้งอยู่ที่ ถนนนางงาม ย่านเมืองเก่าสงขลาค่ะ แล้วไปเรียนรู้กันเยอะๆนะคะ
ก่อนจะลากันไปหลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ย สิบปากว่ายังไม่เท่าตาเห็นนะคะทุกคน หนูอยากให้ทุกคนลองมาดู ลองเปิดใจมาเที่ยวดู แล้วทุกคนจะได้เห็นวัฒนธรรม การกิน การเป็นอยู่ และรอยยิ้มของผู้คนที่นี่ค่ะ มากันเถอะค่ะ พารถมาสักคันและพกตังในกระเป๋าสักนิดหน่อย แล้วมาเดินค่อยๆเสพอารยธรรมในเมืองสงขลาแห่งนี้ ย่านเมืองเก่า เราไม่ลืม
ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังไปกันที่เมืองเก่าสงขลาโอ้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันเลย หนึ่งหนึ่งนะ สองสาม สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองสงขลานะคะ ซึ่งเป็นดินแดนอันรุ่งเรืองสู่มรดกโลก ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเม้นตายเบอร์ เดี๋ยว เอาเลย สาม ลืมเลย คนงามกินสุกี้ เมืองแล้วเอานี่เดี๋ยวพัดบอกแม่ไอ้ซุ่มเนมหน้าไม่เอาหน้าไหนกลม เออเดินเหรอ ไม่ต้องไปดูที่ผมไม่ติดไว้เลยนี่ต้องซาร่ามา อะไร น้องสวยมาก ไม่เราไม่ไม่ไม่ชอบชอบมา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 ชอบ เงียบไปฟังนี้เลยทำไมก็ไม่ได้ประวัติ ยิ้มด้วย ไม่บายบายบ๊ายบาย นั่นอุ้ยได้ feel อ่ะนี่เห็นศิลปะด้วยเลยนี่ นี่เห็นศิลปะไงอุ้ยได้ feel อ่ะได้ feel ไม่เห็นนะมันต้องยกปันนี้ มันต้องถือปันนี้นี่ก้อนก้อนอีก ทำเร็ว
ก็ต่อตามฝั่งนี้ ก็เลยเข้ามา มานั่งเข้าหาแล้วก็ยกมือขึ้นบกขึ้นริมแนวของฝั่งตะวันออกหมดเลยฝั่งตะวันออกชายหาดของอ่าวไทยทั้งหมดเลยโดยเฉพาะฝั่งไทยมันมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นความทันสมัยในปลายรัชกาลที่หก
อย่างน้อยพวกเราก็รอดมาได้ถึงแม้จะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ยังรอดสุดยอด
ท่านไปปะ นี่นะคะเราอยู่กันที่บ้านอะไรบ้านพลัมพานะคะแต่คนเก่าแก่ของเราเอง เราเรามาเช่าอยู่นะคะ ตรงนั้นตรงนี้คะเนี่ย